วันนี้เจองานหนักครับ วันนี้มาลองนะครับตกปลาช่อนนะครับที่ หมายใหม่นะครับมันจะเป็นแถวประเวศนะครับผมก็ดูจากแมปนะครับแล้วก็ปั่นเข้ามาเลยนะครับแล้วมันไม่มีทางไปต่อนะคือต้องปีนข้ามมานะครับ คลองตอนนี้ก็สวยอยู่ครับเป็นแถวเขตประเวศลาดกระบังเนี่ยแหละครับน้ำดูค่อนข้างดีอยู่นะฮะตัวจะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองหาดูนะครับ ด้วยความที่คลองมันกว้างนะมันจะหายากนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางนี้นะครับ จะลองไปดูแวะดูตรงปากคลองหน่อยครับเผื่ออาจจะเจอปลาชะโดที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ ไปครับ let's go ครับ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงปากคลองที่ผมบอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเน้นหาชะโดกันแถวนี้ดูครับเดินดูสภาพหมายครับก่อนตกนะฮะดูทำเลก่อน โอ้โหนู่นนู่นนู่น มีคนหยกปลาช่อนนะครับโดนด้วยนะครับ โอ้โหเป็นลุงนะครับ หยกปลาช่อนครับจากที่ผมเห็นนี้ในไซส์น่าจะเป็นโลอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองดูตรงนี้แล้วกันครับ คลองแม่จันนะฮะ ใช่จุดนี้เป็นจุดแรกที่ผมจะลองดูนะครับเป็นซุ้มไผ่นะฮะ หน้าปากคลอง ดูจากบรรยากาศน่าลุ้นนะฮะ โอ้โหกระชากไปเลยนะครับวัดไม่ทันนะครับ เรียบร้อย อยู่ไหม นี่อยู่ เรียบร้อยครับเจอแซบเข้าไป มีแซบติดไว้ไม่ผิดหวังครับ โยนไปแป๊บเดียวกัดเลยนะฮะยังไม่ทันได้เจออะไรด้วย แซบตัวนี้ผมแต่งเป็นทรงแมลงนะครับก็เด็ดหนวดออกแล้วเกี่ยวกับด้านนะครับเวลาปลากัดมันก็จะติดง่ายนะครับเพราะว่าตัวเบ็ดมันก็อยู่ตรงท้ายของตัวเหยื่อแล้วครับเป็นตำแหน่งที่แบบว่ายังไงก็ไม่พลาดนะครับ เมื่อกี้ผมเน้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวต้องเหลือจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้ตีก็คือเป็นจุดตรงหลังเสาไฟฟ้านะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับส่วนมากปลาพวกนี้มันจะเฝ้าอยู่เป็นที่ครับมันจะมีจุดหนึ่งก็ตัวประมาณ1ตัวครับเต็มที่ แล้วก็จะห่างกันไปเป็นช่วงๆครับ โอ้โห กัดไม่โดนนะครับ ชะโดนะครับ อาซา นี่ครับ ปลดล็อกมาหนึ่งครับกับไอ้ป๊อกนะครับ ไซส์สวยแล้วตัวนี้น่าจะประมาณสักโลกัดหนูยางนะครับ เรียบร้อยกัดแล้ว นี่เรียบร้อยครับ เสร็จ action แบบกระดกกระดกนะครับเขย่าเขย่าให้ปลามันรู้ตำแหน่งเหยื่อของเรานะครับเหยื่อรุ่นใหม่ด้วยครับยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรดีนะครับแต่ว่ามีในใจแล้วครับ
เดี๋ยวมันก็เด้ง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 เลยพี่ใช้เหยื่อหนูเหรอ
ใช่ครับ เจอแล้วครับเจอแล้วครับไม่รู้ว่าช่อนหรือชะโดนะครับ โอ้โหหลุด
เดี๋ยวไปเดินเข้าไปต่อพี่ผมเพิ่งมาเมื่อกี้กลับไปของทีแล้วอ่ะ ตอนที่พี่มาพี่ได้ยังครับ
หลุด นี่ไงกัดแล้ว
จับมาเฮ้ยจับมา
นี่ไง
เออ
โอ้โห โหแม่งเมาะรอด
ผมไป
โหรอด
ผมไปให้ มันติดอยู่วะพี่
ไม่รู้อ่ะ
ผมไปตัวไปพี่ดิ ตัวไปพี่ดิ
ไม่น่าอยู่แล้วมั้ง
อุ้ยไม่กินลูกเข้ากิ่งไม้เหรอพี่
ใช่
FC เนี่ยหมดเลย3 คนเนี่ย ใช่
ปลาอยู่วะไม่น่าอยู่ใช่ไหม
อยู่ปะ
ไม่น่าอยู่แล้วล่ะ
นี่ฝั่งข้างหลัง
นี่ทางฝั่งนี้ 1 2
ครับ
นี่ไง ช่อนหรือชะโดเนี่ย ไหนขอดูหน่อยดิโอ้โหป๊อกนะครับ ว้าซ่า นี่ไง กับเหยื่อรุ่นใหม่นะครับ จากไทยสตรีทนะครับ
ชะโดป๊อกเหรอครับ
ครับ เอาไหมครับ
ใต้นั่นเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเรา
ก็บอกแล้ว
ตีไม่เคยเข้าเลยนะ
ก็บอกแล้วแยบเข้าไปข้างในอ่ะมันก็เจอ ยังคิดว่าเมื่อวานนี้นั่งดูคลิปพี่กันอยู่เลยนะ
ถามพี่
อ๋อ
นั่งดูคลิปนะตุ๊กกันอยู่เลย
ถามพี่เขาดิเขาใช้เหยื่อหนูอ่ะเขาเข้าฝั่งนู้นอ่ะยัดเข้าอ่ะ แล้วใต้ตัวด้วยแต่มันพาเข้า
เป็นไงครับ บอกแล้วอย่าให้ถ่ายรูป
โอเคครับนี่ก็ได้เวลากลับบ้านผมแล้วนะครับกับนี่ FC ยังไงก็ติดตามกับคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ